ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanokwan712 Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศ และสถานที่ต่างๆ ในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไป เราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ไรแลนด์ไฟสวนกระบองเพชรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมกระบองเพชรและก็พันไม้ต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ